กรุงเทพมหานครได้เปิดโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อจากคลองลาดพร้าวถึงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจากฝนตกหนักค่ะคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อจากคลองลาดพร้าวถึงแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยการระบายน้ำจากบริเวณรัชดาภิเษกลอดใต้คลองบางซื่อไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณเกียรติกายซึ่งจะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ครอบคลุม ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตรได้แก่เขตดุสิตบางซื่อพญาไทจตุจักรดินแดงและห้วยขวางช่วยระบายน้ำในถนนสายสำคัญได้แก่ถนนพหลโยธินช่วงจากสี่แยกสะพานควายถึงห้าแยกลาดพร้าวถนนวิภาวดีรังสิตจากสี่แยกสุทธิสารถึงห้าแยกลาดพร้าวถนนรัชดาภิเษกจากสี่แยกรัชโยธินถึงคลองบางซื่อถนนลาดพร้าวจากสี่แยกรัชดาลาดพร้าวถึงคลองบางซื่อถนนกำแพงเพชรจากใต้ทางด่วนศรีรัตน์ถึงตลาดนัดสวนจตุจักรและถนนสามเสนจากคลองบางระบือถึงสี่แยกเกียรติกายอุโมงค์ดังกล่าวสามารถรองรับน้ำฝนได้ไม่น้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตรยาวประมาณ หกพันสี่ร้อย เมตรและมีกำลังสูบ หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะช่วยลำเลียงน้ำจากเขตต่างๆได้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า